นายปริญญ์ พานิชภักดิ์อดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พร้อมทนายความเดินทางออกทางประตูหลังของโรงพักหลังเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหากับตำรวจสน.ลุมพินีในคดีกระทำอนาจารต่อหน้าธารกำนัลตามที่ถูกนักศึกษาสาววัย 18 ปีแจ้งความดำเนินคดีตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา นายปริญญ์เปิดเผยสั้นๆว่าวันนี้ได้มาต่อสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรมและได้ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาในทุกคดีอย่างเต็มที่แต่ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดใดๆซึ่งหลังจากนั้นนายปริญญ์ได้ขึ้นรถยนต์ส่วนตัวเดินทางกลับในทันทีอีกทั้งในวันพรุ่งนี้ตำรวจสน.ลุมพินีได้นัดนายปริญญ์ไปยื่นคำร้องฝากขังต่อศาลอาญากรุงเทพใต้ก่อนดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายอีกครั้งด้านพลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่านายปริญญ์เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาที่สน.ลุมพินีหลังมีผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความ3คดีโดยคดีแรกกระทำอนาจารต่อบุคคลที่อายุต่ำกว่า18ปีคดีที่2ข่มขืนกระทำชำเราและคดีที่3คือกระทำอนาจารเช่นเดียวกับคดีแรก โดยหลังผู้ต้องหาเข้ามาพบพนักงานสอบสวนเพื่อมอบตัวและรับทราบข้อกล่าวหา เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาทั้ง3คดีเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การปฏิเสธ และจะนำเอกสารหลักฐานเข้ามอบให้กับพนักงานสอบสวนต่อไป ทั้งนี้ตามประมวลวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 134 พนักงานสอบสวนยังไม่มีอำนาจควบคุมตัวเนื่องจากนายปริญญ์มามอบตัวด้วยตนเองโดยยังไม่มีการออกหมายจับอย่างไรก็ตามหลังแจ้งข้อหาและสอบปากคำแล้วจะมีการขอศาลอนุมัติออกหมายขังในวันพรุ่งนี้ สำหรับการยื่นประกันตัวนั้นต้องยื่นในชั้นศาลเพื่อพิจารณาต่อไปส่วนคดีนี้จะดำเนินคดีต่างกรรมต่างวาระในพื้นที่สน.ลุมพินีมีทั้งหมด3คดีก็ต้องยื่นประกันตัวในแต่ละคดี